สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับร้าน Kingfisher สุวรรณภูมินะครับ ก็ วันนี้โปรบีทมอบหมายหน้าที่มาให้ผมนะครับ แนะนำคัน ก็ภายใต้แบรนด์ Kuying นะครับ คงเป็นแบรนด์ที่คุ้นหูคุ้นตากันดีของนานานักตกปลาหลายๆคนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาชี้แจง ในรุ่นต่างๆของ Kuying นะครับ ก็ รุ่นแรกเลยนะทุกคน สาย stream สายกระพงนะครับ ใครชอบน้ำไหลสายเก็บสายขุดทั้งหลายนะครับ ก็นี่เลย Kuying ทีท่อนตัวนี้นะครับ เป็นคันสองท่อนครับ weight นี่หวานเจี๊ยบครับ ต้องหาเก็บไว้นะครับ ใครชอบตก stream น้ำไหลกระพงนี่ต้องต้องมีครับ ต้องมี แล้วก็จะมี spin เหมือนกันครับ spin ก็เป็นสองท่อนครับ สเตของ Kuying ทีท่อนตัวนี้นี่จะมีทั้ง base ทั้ง spin ครับ แล้วก็ทีท่อนจะมีตัว limited ด้วยครับ blank เป็นโทเล เป็นสองท่อนเหมือนกันครับ ราคาจะต่างกันนิดเดียว ทีท่อนตัวเมื่อกี้จะอยู่ สองพัน บาท ส่วนตัวนี้เป็นตัว limited ก็จะอยู่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นตัว Kuying Battle Song นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นสองท่อนพกพาสะดวก เป็นคันที่ตึงมากๆครับใครสายโหดสายงัด สายอะไรนี่เอาไปเลยครับ blank โทเลเหมือนกันครับตัวนี้ไกด์ฟูจิครับ คันสวยมากต้องลองมาจับดูครับ คันนี้มีตั้งแต่ weight สี่สิบถึง สิบสอง สามสิบ ครับ ลองมาดูมาจับมาชมได้ครับที่ร้าน แล้วก็ต่อไปนะครับ เราจะไปแบบรวบรัดเลยนะครับทุกคนก็เป็นคันสำหรับ สายอาจิตกชายฝั่งตกหมึกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็น Leadership ครับ ใครชอบยาวๆหวดไกลๆนี่ต้องตัวนี้เลยครับ ส่วนราคาอยู่ที่ สามพัน ถ้วนนะครับ เวทจะอยู่ สี่สิบแปด ครับผม สวยครับคันนี้เป็นคันที่น่าใช้เลย ด้ามยาว แล้วก็ตัวหนึ่งเป็น Super Light อาจิครับ ตัวนี้เป็นปลาย solid ด้วยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ราคาเท่ากับตัว Leadership เลยครับ สามพัน บาท สวยๆเลยครับ เด้งๆเลยตัวนี้ แล้วก็มาถึงตัวท็อปที่สุดของ Kuying นะครับ Conqueror นะครับ มีทั้ง base และ spin เลยตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีที่สุดในร้านนะครับผม มีครบทุก weight ครับ ใครหา weight ไหน ร้านไหนไม่มีลองมาดูที่ผมได้นะครับ ก็ ราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท แต่ weight ที่ราคา สามพันแปดร้อย นะครับ จะเป็น weight สิบสี่ สามสิบ นะครับ ใครสายปลาเก๋าปลาหมอทะเลงัดออกจากรูนี่ผมแนะนำเลยนะ ตันตันตึงๆมือนี่โหดูครับ พันท่อนเดียวนะครับ ส่วน spin นะครับจะมีสอง weight คือ ห้าสิบ กับ ห้าสิบสี่ ห้าสิบ นี่จะเป็นสองท่อนครับ ส่วน ห้าสิบสี่ จะเป็นท่อนเดียวครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็มาลองมาดูที่ร้านได้ครับ อยากได้ตัวไหนขาดตัวไหนทักมาในเพจได้ครับ Kingfisher สุวรรณภูมินะครับ มีทั้ง Facebook ส่วนตัวและเพจนะครับ หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ร้านได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของ Kingfisher หนึ่ง ด้วยนะครับ เข้าไปกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ